ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนาะใครที่ขึ้น stream ไปแล้วนะครับไม่มียอดคนดูเลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะเป็นทางออกของคุณได้เลยเนาะขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้ได้เลือกตรงนี้เลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกัน แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น เพิ่มคนดูไลฟ์สดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็บริการนี้นะครับก็ให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นแค่15นาทีพอเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าไลฟ์สดของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ stream ของเรามาใส่ได้เลยประมาณนี้นะครับจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูกันต่ำมาสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก100ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะ เดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เด้งมาหน้าปลอดการซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางในการชำระเลยเนาะหลักๆก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้กันนะครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม500บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็มีมากกว่า300กว่าเรื่องเลย ต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังที่กดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนมีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงเลยหรือไม่ก็มาดูตัวเชียร์เลยด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะมีหมวดหมู่ปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดไลฟ์สดของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้คนดูขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมมีอยู่แค่10กว่าคนนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น128คนแล้วเนาะ ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายสุดๆไปเลยเนาะ ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกลับที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับ คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น100%ลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ